สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ปุ๋ยนะคะ ประทุมพรทรัพย์น้อยค่ะ วันปัจจุบันนะคะ 46 ปีค่ะ เป็นวัยช่วงเขาเรียกว่าวัยมีเงินมีทองไม่ใช่วัยทองนะจ๊ะนะคะ ปุ๋ยเองนะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเอง ไม่เคยไปตรวจสุขภาพประจำปีเลยนะคะ แล้วก็อุ๋ยเป็นคนนะคะ ที่ชอบกินขนมหวานมาก ชอบกินเค้ก ชากาแฟนะคะ หวานๆมันๆ อุ๋ยชอบมากเลยค่ะ ไม่ทราบทุกคนในห้องนี้ชอบแบบอุ๋ยไหมคะนะคะ แล้วก็วันหนึ่งค่ะ มันก็เกิดกับอุ๋ยนะคะ อุ๋ยเริ่มมีอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะ แล้วก็กินเก่งมาก กินจุมากนะคะ หิวน้ำก็บ่อย ปัสสาวะก็บ่อยนะคะ แต่ไม่เคยเอะใจเลยนะคะ ไม่เคยเอะใจเลยว่าต้องไปตรวจ ต้องไปหาคุณหมอ ต้องไปตรวจนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ อุ๋ยเป็นโควิดค่ะ เป็นโควิดถึงขั้นนะคะ หายใจไม่ออกนะคะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ แล้วคุณหมอก็ตรวจเจาะเลือดไปตรวจ ตรวจทุกอย่างนะคะ พบว่านะคะ อุ๋ยมีนะคะ เป็นโควิดพร้อมภาวะเป็นเบาหวานด้วยควบคู่กันไปนะคะ คุณหมอบอกว่าอย่างนี้คือเราต้องรักษาโควิดควบคู่กับเบาหวานนะคะ เพื่อฉีดแล้วก็ต้องฉีดอินซูลินทุกวันเพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วคุณหมอบอกว่าต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามันเสี่ยงและอันตรายมากๆ ว่าต้องส่งอุ๋ยไปตรวจตาด้วย เพราะว่าภาวะน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขึ้นตา อาตาบอดได้ แล้วก็เสี่ยงภาวะที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนได้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงนั้นมีความรู้สึกว่ากลัว กลัวมากๆค่ะ กลัวการที่จะตาบอดนะคะ เราเคยมีตาที่มองเห็น แต่วันหนึ่งถ้าตาบอดไป มันก็คือโลกทั้งใบเนี่ยมืดสนิทค่ะ มันกลัวมากๆค่ะวันนั้นนะคะ และอุ๋ยก็ทำทุกอย่าง ควบคุมอาหารทุกอย่าง ทำตามที่คุณหมอสั่งทุกอย่างนะคะ แต่ภาวะน้ำตาลมันก็ไม่ลดลงเลยค่ะ แล้วคุณหมอบอกว่าถ้าน้ำตาลไม่ลดลงแบบนี้ ต่อไปยาคุมไม่ได้นะคะ จะต้องฉีดอินซูลินแทนนะคะ มันน่ากลัวมากกว่าค่ะนะคะ มากกว่าการกินยาค่ะ แต่ในความโชคร้ายนะคะ ก็ยังมีความโชคดีแฝงอยู่นะคะ ก็คือประจวบเหมาะพอดีเลยนะคะ ที่อินดีมีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือน้ำมันงาดำสกัดกับถังเช่าค่ะ แล้ววันนั้นอุ๋ยเองนะคะ ก็ได้เข้าไปนะคะ ร่วมอบรมกับเขานะคะ ก็ได้พบกับเภสัชนะคะ และได้ปรึกษากับเภสัชว่าไอ้ตัวถังเช่าแล้วก็ตัวงาดำเนี่ยมันมีสรรพคุณที่ช่วยนะคะ ปรับระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะคะอุ๋ยก็เลยถามคุณเภสัชว่าอุ๋ยสามารถทานได้ไหม ท่านก็บอกว่ามันไปประมาณสัก1กล่องนะคะ แล้วอุ๋ยเองก็อุ๋ยซื้อเครื่องตรวจเอาไว้ทุกวันที่บ้านนะคะ อุ๋ยจะตรวจสัปดาห์ละ3ครั้งคือเจาะปลายนิ้วที่ตัวเองนะคะ แล้วก็ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดทุก3วันนะคะ สัปดาห์ละ3ครั้งนะคะ หลังจากที่ทานถังเช่าและงาดำไปแล้วเนี่ย อุ๋ยก็ลองตรวจดูนะคะ ปรากฏว่าจากน้ำตาลในเลือดประมาณ200กว่า มันค่อยๆลดลงเหลือ200นิดๆ200ปลายๆ170 180 ลดลงมา ปัจจุบันนะคะ น้ำตาลในเลือดอุ๋ยนะคะ เพิ่งตรวจล่าสุดก็128 98 95 บอกได้เลยว่าระดับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ พอดีคุณหมอมีนัดให้ตรวจนะคะ นัดไปพบคุณหมอนะคะ นัดพบคุณหมอเบาหวานนะคะ คุณหมอเบาหวานตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าดีมากที่เราคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ และปกติคุณหมอจะนัดปุ๋ยตรวจทุก1เดือนนะคะ แต่ตอนนี้ปัจจุบันคุณหมอนัดปุ๋ยทุก3เดือน1ครั้งนะคะ ไปพบคุณหมอ และก็ส่วนหมอตานะคะ ปกติคุณหมอจะนัดเดือนละ1ครั้งนะคะ ปัจจุบันนี้คุณหมอบอกว่าไอ้เส้นเลือดที่มันจะขึ้นตาตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะ ถือว่าเรารักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากนะคะ คุณหมอเปลี่ยนไปนัด6เดือนครั้งนะคะ บอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆค่ะ มันคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และก็ทำให้อุ๋ยลดความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะ อุ๋ยเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์